สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มากินแกงปลากดครับผม แซ่บมากครับ อร่อยมากครับผม เพิ่นสิแกงสไตล์ทางเหนือนะครับผม เป็นแกงแบบประมาณว่า แกงเมืองเนาะ เพิ่นฮ้องแกงเมือง แต่อีสานบ้านเราก็สิแกงอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าทางนี้เพิ่นสิแกงเมืองนะครับผม กินข้าวเว็นพี่น้อง กินข้าวเว็นมื้อนี้ มีแคบหมูพร้อมนะครับ แคบหมูกินกับ อ่า น้ำพริกตาแดง อุ๊ย พู้นน่ะ อืม ข้าวเหนียวก็เหนียวเหนียว เหนียวนิ่มครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ ไอ้ นั่งแบบนี้ละ ธรรมดาธรรมดา บ้านบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็สิแกงใส่ผักติ้ว ปลากดนี่แกงใส่ผักติ้ว หรือบ่เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบว่า หมก หมกหม้อ ทางเหนือเพิ่นก็หมกหม้อคือกัน ก็มีคือกัน แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิแกง แกงเมืองน่ะ แกง ใส่ โอ้ ใส่บักเขือเทศพร้อมพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บคักอยู่ สไตล์ทางเหนือเพิ่นก็ได้ มีฮอดปลาเค็มทอด อืม ปลาเค็มก็แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่เค็มแรงนะ เค็มพอดีดี กินข้าวเว็นกันแล้วบ่ มา มากินนำกันเด้อครับ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวเว็นก็ได้ อันนี้ก็ ถ้าลางคนเขาสิว่ากินข้าวแลงนั่นล่ะ <laughs> นะครับผม มันปลายค่อยแล้ว แต่ว่าด้วยเวลาของ Kaasuay ก็คือว่าประมาณว่าข้าวเว็นนะครับ นัวนัวพี่น้อง เพิ่นใส่บักเขือเทศพร้อมนะครับ อืม อืม ตอนใหญ่ๆพี่น้องเห็นบ่ ตอนปลา ปลากด ปลาเนื้ออ่อนนะครับผม ปลาเนื้ออ่อน แซ่บแซ่บ ข้าวเว็นมันก็สิมี จักว่ายุงจักว่าอิหยังแหน่ล่ะ แมงวอกแมงมันนะครับผม ก็ต้องไล่ <laughs> นะครับ น้ำพริกเพิ่นก็พอดี บ่ บ่เผ็ดแรง น้ำพริกตาแดงก็ไม่เผ็ดมาก ก็อร่อยดี อืม แซ่บ แซ่บอีหลี <laughs> มื้อนี้ ลางคนอาจสิสงสัยเอ้า Kaasuay คือบ่ใส่หมวกมื้อนี้ ลางเทื่อก็ใส่แหน่บ่ใส่แหน่แล้วก็แว่นตาคาดเอาพี่น้อง แล้วแต่สถานการณ์ <laughs> บ่ได้อยากอาย เปิดเผยไปเลย <laughs> เวลาไปงานก็สิใส่หมวก เวลาไป ไปร้องไปรำจั่งซี้ก็สิใส่หมวกนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของ Kaasuay ไปแล้ว ยามอยู่บ้าน ยามเป็นส่วนตัว เวลาเป็นส่วนตัวจั่งซี้ก็ธรรมดา นะครับผม แต่เวลาบ่ เราบ่ได้ไปงานจั่งซี้เราก็สิ แล้วแต่นะครับผม มาเด้อ มากินข้าวเว็นกับ Kaasuay นะครับ แซ่บๆ อืม รสชาติได้แล้วครับผม อืม อ่างก็ต้องว่ากันไปนะครับผม น้ำพริกตาแดง แล้วก็ปลาทอด ปลาเค็มทอดนะครับ แซ่บ แซ่บอีหลี แคบหมูก็แซ่บๆพี่น้องแคบหมูก็ได้นะครับ แคบหมูกับน้ำพริกตาแดงนี่เข้ากันอยู่นะ อร่อยอร่อยอยู่ แต่ส่วนมากก็จะกินกับน้ำพริกหนุ่มเนาะ น้ำพริกหนุ่มมันสิแซ่บ แต่ว่าบ่เป็นหยังบ่มีน้ำพริกหนุ่มเราก็กินกับน้ำพริกตาแดงก็ได้คือกัน อืม สุดยอด พี่น้องก็กินข้าวคือกันเด้อครับเด้อ แซ่บนำกัน นัวนำกันมื้อนี้นะครับ อืม สุดยอด รสชาติก็สิออกเปรี้ยวๆ เพราะว่าเพิ่นใส่มะเขือเทศนำนะครับ ทางเหนือเพิ่นแกง ก็จะออกเปรี้ยวๆ แล้วก็นัวๆแหน่นะครับผม ถือว่าลงตัว เป็นรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวนะครับผม นั่งกินอยู่ในครัวนี่แหละพี่น้อง นะครับ สุดยอดอีหลี รสชาติได้ คือไปนำโซเลไปนำเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ เนื้อปลาอู้ สุดยอดอีหลี รู้สึกว่าจะเป็น ปลาอินทรีทอดพี่น้อง ปลาอินทรีทอดนะครับ นัวหลาย โอเคครับผม เดี๋ยวจั่งใดพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมเด้อ Kaasuay สิกินข้าวต่อแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Kaasuay Awakaas Official ด้วยนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ